สวัสดีครับผม วันนี้จะมาสาธิต PS5 Slim นะครับ วิธีแกะฝาเพื่อที่จะเปลี่ยน SSD นะครับผม มันจะมีตัวโลโก้ PlayStation นะครับ ไม่ใช่ฝั่งนี้นะครับ เราต้องหาฝั่งที่ไม่มีโลโก้ หรือง่ายๆก็ดูตรงนี้สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม XO นะครับ ก็แกะตัวนี้ก่อนนะครับ ลูกค้างัดไม่ต้องกลัวเลยนะครับ เพราะว่ามันทำให้เป็นแป๊กอยู่แล้วนะครับ ปึ๊กเลยนะครับ แล้วก็ดึงออกมาอย่างนี้เลยนะครับ ปึ๊กเลยนะ ต้องปึ๊กอย่างนี้นะครับ ปึ๊กขึ้นมา หรือนะครับคู่มือนะครับหน้าที่ 6 จะมีบอกอยู่ เหมือนเดิมนะครับ Gen 4 M.2 Gen 4 SSD นะครับ ถ้าใส่ Gen 3 มันจะเราขันน็อตเสร็จปุ๊บนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ตัวบูทนะครับ เราต้องย้ายบูทมาด้วยนะครับ ถามว่าทำไมเราต้องย้ายบูทมาด้วย เพราะถ้าเราไม่ย้ายบูทมานะครับ เวลาเราขัน SSD ไปนะครับ SSD จะงอได้นะครับ ย้ายมาที่ 80 เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปให้ดังกึกนะครับ ตรงนี้จะมีช่องนะครับ ค้าค่อยๆดูนะ ใส่ลงไปเสร็จปุ๊บนะครับ ต้องเสียงกึกนะ นี่เห็นไหมได้ยินเสียงกึกแล้ว พอเราวางไปปุ๊บ บูทจะชนกับตัว SSD เมื่อเราขันตัว SSD เราก็จะไม่งอนะครับ ตึงมือพอนะครับ ตึงมือพอ เสร็จปุ๊บแล้วก็ปิดฝา ขันน็อตเหมือนเดิม ด้านที่ไม่มีโลโก้ ฝาด้านที่ไม่มีโลโก้โซนี่นะครับตอนใส่เหมือนเดิมนะครับ มันจะมีแง่งตรงนี้ ใส่ตรงนี้ลงไปก่อนนะครับ ตรงนี้นะใกล้ๆ SSD จะมี 3 ช่อง ใส่ลงไปก่อนนะครับ เมื่อเรามั่นใจแล้วตรงนี้แน่นแน่นอนนะครับ แล้วก็วางลงไปเลย แล้วก็ป๊อกเลยนะ ไม่ต้องกลัวนะครับ มันจะออกแบบมาให้เราป๊อกเลยนะครับ 3 ป๊อกเรียบร้อยนะครับ ผมครับผม